ไปวุกก่อนนะ
สุก็คือส่งขึ้นยากแค่สนะว่ามื้อนั่นต้องมาตรงนี้ต้องมาเด้อล่ะมากินข้าวลูกมิวมิวว่างก็ลูกมาเด้อมากินข้าวลูกมาแม่ส้นกินข้าวจ้ะ
เขาเห็นในโทรศัพท์เดียว
<laughs> ว่างานกินข้าวเหนียววันนี้กินข้าวเจ้าแล้วที่บัดเนี่ย <laughs> กินหมกปลาค่ะพี่น้องแล้วมันเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บอุ้ยแมงมันก็หลายแท้แม่ หมกปลาใส่อันผักบัวผักซี่บ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ถือกินบ่แม่นไปทางบ้านดุงพุ่นติแม่ <laughs>
ปลาแดกบองกับผักกาดจ่องไหมคุณเนี่ยนะ
โอ้แล้วเตียปลาแดกบองกับผักกันจองมาแน่พะนะ
ปลาแดกอันนั้นปลาแดกทอดบ่แม่นปลาแดก
บ่คาทาแขก
เออปลาแดกทอดนี่
หมอปลาบ่คาทาแต่แม่
เราคืออยากผักกันจอง
กูเห็นผักกาดจ่องขาวว่าสวย
เห็นบ่กันยอม
เออเอามาอันกินกับอันนี้ก็ได้เนาะ
เออ
ปลาไปมานั่ง
ลามันเองพี่ลูกล้างมาพี่เลยมากินพี่เลยลูก
คือที่แซ่บคือที่อ่อน
เมียเสียครับว่างก็ลูกครับกินข้าวก็ลูก อาจารย์ข้าวมาว่างลูกว่าง เออกินเลยกินทั้งสั้นละโอ้ยหลานก็ได้ พุ่น ไรแมงวันถาเขาเจ้า
ห่วย
กิน ผักกันจองก็ปลาแดกมาปลาแดกทอด
ก็ได้แล้วสิเงินคนละครึ่ง
คนละครึ่งอีหยัง มันคนละครึ่งอีหยังโอ้เงินน่ะโอ้ในโทรศัพท์มันน่ะ
เออ
เฮ็ดแล้วได้แล้ว
เฮ้ยเบิ่งโทรศัพท์ละเบิ่งโทรทัศน์
อืม
นี่
แล้วก็ยากเออ
เอานี่เต
อืม
กับผักอันนั้นล่ะใส่ในถ้วยนั่นล่ะโลดเนอะผักกันจองงามงาม ปิ้งกินกับตำบักทั่วเนาะ
เดี๋ยวพี่ยัง แมนปิ้ง
ถือกันคักได้ปิ้งกับตำบักทั่วนี่
เป้งได้หมกปลา
ปลาแดกทอด
เข้มเลยจ้ะ
แล้วว่าฮอดบ้านดุงกักว่าซั่นว่าเอื้อตีมันได้ผัวบ้านดุงแท้ๆเด้อเดี๋ยว
แก่
ความจริง
บ้านดุงเพิ่นต้มเกียติแม่อุดร
อืม
เออ
เมื่อนานก่อนซื้อเกียร์เพิ่นก็ว่าข่อยมาแตะบ้านดุงเพิ่นก็ว่า
เต้
เอาเกียร์มาแตะบ้านดุงเพิ่นก็ว่า
สมัยแต่กี้บ้านเฮามันทงมนเนาะ
แม่น
บ่เป็นปากโอ้อันเป็นบ้า
บ้าใหม่
มันคงมัน
เต้
อืม
เพิ่นต้มเกีย
อืมฟื้นก็หา
บ้านใกล้ๆกันต้มเกีย เต้ หน้านี่แหล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
ขูดน้ำแห้งลงจักหน่อยเออ
สูดน้ำที่บ่อ
เพิ่นเกี่ยวข้าวจักหน่อยแม่นบ่
อืม
เกี่ยวข้าวแล้วแล้วเพิ่นขู
งาน
ดขี้ดินบ่
แรง หาบ จนบ้า
ทางอื่นเพิ่นเอิ้นขี้ดินบ่คือบ้านเฮาบ่ฮะ
ละเอียด
เต้ บ้านเฮาเอิ้นขี้ดินบ่เนาะแม่เนาะแต่แก แม่ส้นนี่อายุ91ปีเด้อค่ะพี่น้องได้กินข้าวได้แซ่บนัว บ่ถืกปากอันนึงแล้วก็เปลี่ยนอันนึง บ่แซ่บข้าวเจ้าแล้วก็เปลี่ยนข้าวเหนียวบ่แซ่บข้าวเหนียวแล้วก็เปลี่ยนข้าวเจ้าโอ้ยสนุกสนาน
คนเฮาเนาะมันได้แซ่บบ่แซ่บก็ฮู้
<laughs>
อันนี้บ่แซ่บผักออกไป คนน่ะ มันเป็นตาแซ่บหรือว่า
เออผักกันจ่องค่ะพี่น้อง
ขาวจันทาน
กินกินกินอย่าเว้าหลายขอกระพากไปน้ำ
หมอแล้วว่า
ขอบคุณหลายๆจ้ะ โอ้ยผัดใส่หยังกระแซ่บ
ติ
แรงลอง
มันอวบมันงามหลายค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้ะเอาบายบายลูกหลานเลยเลยกินข้าวแซ่บๆ